ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน หลายคนสงสัยนะคะว่าลงทะเบียนคนละครึ่งกลางเดือนมกราคมนี้รอบเก็บตกเนี่ยจะให้ 5,000 หรือคนละ 3,500 สตังไปตามข่าวมาเรียบร้อยแล้วมาดูคลิปกันครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia อยากรู้ข่าวก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับรู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐบาลก่อนจากช่อง satangmedia ครับหลายคนถามนะครับว่าลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตกนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยจะให้อย่างไรนะครับสับสนกันมากระหว่าง 5,000 บาทกับคนละ 3,500 บาทล่าสุดนี้นะครับสตังได้รับข่าวจากทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับกระทรวงการคลังบอกว่ารอบนี้เนี่ยจะเปิดลงทะเบียนเก็บตกนะครับยังคงให้คนละ 3,500 บาทเหมือนเดิมนะครับซึ่งในวันที่ 15 มกราคมนี้จะประกาศว่าจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่และจะมีคนที่จะได้รับเงินคนละ 3,500 บาทกี่สิทธิ์นะครับแต่ล่าสุดได้ประเมินแล้วว่ามีประมาณ 1,600,000 กว่าสิทธิ์ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่พลาดจากการลงทะเบียนครั้งที่แล้วหรือลงทะเบียนครั้งที่แล้วไม่ผ่านรอบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดติดตามสตังค์ให้ดีและหลายคนถามว่าแล้วเรื่องเงิน 5,000 คนละครึ่งเนี่ยมาจากไหนซึ่งข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่หน่วยงานเอกชนเสนอให้ภาครัฐเพิ่มจำนวนเงินจาก 3,500 เป็น 5,000 ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยรับทราบแต่ยังไม่ได้มีการอนุมัติแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้วข่าวนี้เป็นแค่ข้อเสนอดังนั้นแล้วการลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตกกลางเดือนมกราคมนี้จึงได้เงิน 3,500 บาทเท่าเดิมส่วนใครนะครับที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส2แล้วยังไม่ได้ใช้รีบใช้ด่วนนะครับภายในวันที่ 14 มกราคมนี้ถ้าคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์แม้แต่ครั้งเดียวภายในวันที่ 14 มกราคมนี้สิทธิ์ของคุณจะโดนตัดและนำสิทธิ์นี้นะครับไปเปิดลงทะเบียนในรอบต่อไปนั่นเองครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่รอการลงทะเบียนคนละครึ่งและอยากได้ข้อมูลข่าวสารคอมเมนต์ชื่อจังหวัดและบอกว่ารอลงทะเบียนนะครับสตังค์จะไปหาข่าวให้คุณเตรียมตัวเพื่อครั้งนี้จะได้ไม่พลาดรับเงิน 3,500 คนละครึ่งรอบที่ 2 เก็บตกนั่นเองอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสตังค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือบริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันกับข่าวแจกเงินข่าวหน้าครับ